ครับ
ค่ะก็ขอให้อยู่คู่กับพวกเราทุกคนไปนานๆเลย
นะฮะขอบคุณมากครั
ขอบคุณค่ะ
บ โอ้โห น้องเขาสวยสง่ามาก มา
เมื่อสักครู่นี้นักแสดงหน้าใหม่มาแล้ว
ตาบอลนะ
ต่อมานักแสดงวัยรุ่นยอดนิยมฝ่ายชาย
งั้นเอาเลยดีกว่าครับรางวัลนักแสดงวัยรุ่นยอดนิยมฝ่ายชาย รางวัลนี้จะมอบให้กับนักแสดงวัยรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงสุดจากผลโหวตของแฟนๆทั้งประเทศกับบทบาทการแสดงที่ทำให้สาวๆวัยรุ่นทั้งประเทศหลงรักครับ และถูกเสนอชื่อเข้าชิงดังต่อไปนี้ ท่านแรก กัปตันชลธร ท่านที่สอง เงินพานุภาพ ขออภัยครับ เงินอนุภาพครับและท่านสุดท้าย แบงค์ทิติครับ นักแสดงวัยรุ่นชายยอดนิยมในปีนี้ได้แก่ ใครดีครับ ได้แก่ กัปตันชลธร ผมยังไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่กับทรงผมใหม่ของน้องเขานะ
ครับผมอีกรางวัลก็ขอขอบคุณแฟนคลับเหมือนเดิมเนอะถึงว่าปีที่ผ่านมาอะไรนะ โอเคโอเคนั่นแหละโอเคก็ถึงว่าปีที่ผ่านมาจะไม่ได้มีผลงานอะไรออกมาให้แฟนคลับได้ชมกันแต่ก็คอยให้กำลังใจเสมอก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆครับให้กับทุกคนครับรางวัลนี้
และนี่คือกัปตันนั่นเองนะคะ
เป็นหนุ่มขึ้นเยอะเลยนะโอ้โห